สบายดีทุกคนสบายดีอ่าตอนนี้เฮาอยู่แขวงเซกองแล้วทุกคนเนาะอ่าเดี๋ยวเฮาสิไปถามเจ้าของเฮือนเพิ่นเพิ่นพาเฮามา
เด้เด้เจ้าของเสื้อ
อ่าสบายดี
สบายดี
อ่าโดยอยู่ไสนี่มักละสบายดี
เซกอง
เซกองปอ
ดีดี
อืมตัวเมืองเซกองเนาะนี่ทุกคนเนาะสิอยู่แปลว่าอยู่เทิงภูเนาะ
แม่นแหละ
อยู่เทิงภูทุกคนเลยอ่าเพราะว่าเขาอยู่เขาเอิ้นว่าภูเพียงเนาะทุกคนเนาะโตแขวงเลยได้นี่ทุกคนเนาะโตจังหวัดฮะนะคล้ายๆแบบจังหวัดมุกดาหารจังซี่นะสิประมาณนี้โอ้ก็เป็นระเบียบดีเนาะอ่านี่เส้นทางเบิ่งภูทุกคนโอ้สุดยอด
ธรรมศาสตร์สุดๆ
งามขนาด